สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้เราจะมาดูเหรียญที่กำลังเป็นกระแส แล้วก็จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกระแสประมาณ สองสาม รอบแล้วนะ ตั้งแต่ผมเข้ามาบอกก่อนนะครับ อันนี้คือทองฝาบาท ทองแดง ทองแดง แล้วก็ทองแดง สังเกตไหมว่าสีทองแดงแบบว้าว ว้าวมากเลยอะสีไม่เหมือนกันเลย เดี๋ยวลองหยิบก่อนจะไปดูจุดนะ เดี๋ยวผมให้สังเกตเรื่องของสีของแสงก่อนเนาะอ่ะ อันนี้คือทองฝาบาทนะครับ ก็จะมีรอยรอยมือรอยนิ้วคนจับบ้างผมจับบ้างนะ ประมาณนั้น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อ่าสำหรับท่านใดที่ไปให้หลวงปู่จารนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ หรืออีกแบบหนึ่งที่ผมได้มาเวลาท่านจารก็คือจานเต็มนะครับ ถ้าท่านมีเวลาก็จะจานเต็มแล้วก็ท่องคาถาไปเรื่อยๆนะ อ่า ด้านหน้าก็มีนะครับ นี่รอยจานนะ รอยจานถ้าเป็นในลักษณะนี้ จะเหมือนกันเลยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะเดี๋ยวให้ดูเหรียญที่เป็นทองแดงอีกเหรียญหนึ่งที่มี รอยจานอยู่นะครับ เห็นไหม เป็นในลักษณะเดียวกัน อ่า ดูด้านหลัง เห็นไหมครับ ก็ ในลักษณะเดียวกัน นี่คือภาพรวมก่อนนะ อ่ะทีนี้ผมจะอยากจะบอกว่าทองฝาบาทเนี่ยถือว่าสวยเลย แล้วก็ราคาถือว่าพุ่งแรงเลยทีเดียวนะครับ ตอนนั้นผมซื้อมาไม่ถึง หนึ่งพัน แต่ว่าตอนนี้ไปหลายพันแล้ว อย่างน้อยๆนะ ถ้าเกิดมีโอกาสอยากจะให้เก็บสักหนึ่งเหรียญเอาไว้บูชานะครับ ติดตัวนะ ดีมากเลย อันนี้คือทองฝาบาท อันนี้คือทองแดง คือไล่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องของความสวยงามเนาะ ผมมองแค่ว่าความสวยหรือสีเนี่ย ก็มีมนต์ขลังแล้วก็มีเสน่ห์พอสมควรนะครับ เห็นไหมดูสิ ความเงาความคมนะครับ อันนี้คือ เรื่องของสีก่อนนะ นี่ นี่ก็ทองแดงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสีเป็นไงครับ แตกต่างไหมกับองค์เมื่อกี้เลยเนาะ เห็นไหม สีแบบวิบวับวิบวับ <laughs> อ่ะ นี่อีกองค์หนึ่งเนาะ เห็นไหมครับ ความมีเสน่ห์ แสงสีเสียงกันเลยทีเดียวนะ อ่า ถ้าใครมีโอกาสอย่าลืมนะ ผมคิดว่า น่าเก็บอย่างน้อยๆ คุณจะต้องเก็บหนึ่งเหรียญแล้วอะ ทีนี้เรามาดูจุดกันดีกว่านะครับ ว่าจุดที่จะต้องสังเกต ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่มีของปลอม แต่ด้วยราคาที่เพิ่มขึ้น อนาคตไม่แน่นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมาอยากจะนำของแท้ และคิดว่าหลายๆคนที่มีก็เป็นของแท้อยู่แล้วอะอ่ะ เริ่มที่ เหรียญที่เป็นทองฝาบาทก่อนนะ เหรียญทองฝาบาทจะมีต่อโค้ดตรงนี้ แล้วก็จะต่อโค้ดตัวเลขเพื่อที่จะรันนะครับ จะมี ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าเป็นทองแดง ถ้าเป็นเหรียญทองแดงจะไม่มีตอกโค้ดรหัสตรงนี้ มีแค่ตอกโค้ดสอรอตรงนี้เท่านั้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมเอาแสงสะท้อนแบบแสบตามากนะครับ เอาเหรียญนี้ก็แล้วกันเนาะ แน่นอนภาพรวมที่เราต้องดูนะครับ ก็คือทั้งองค์หลวงปู่เลยเนาะ แล้วก็มีคำว่าเหนือดวงตรงนี้ ความคมชัดสังเกตไหมครับ ผมแค่หมุนเบาๆนะ ถ้าส่องกับไฟเนี่ย ตรงขอบตรงนี้นะครับ จะเกิดมิติเขาเรียกว่านูนคมแบบคมจริงๆนะ ตรงเนี้ยต้องคมนะครับ แล้วก็สังเกตตรงนี้เพิ่ม ตรงใบหูจะไม่ได้ติดกับตรงบริเวณคอนะ ตรงนี้นะครับ สังเกตดีๆนะ ดูเหรียญอื่นก็ได้ เหรียญอื่นก็เหมือนกันนะครับ อืม จะมีช่องแบ่งเล็กๆอยู่ตรงนี้ โอเค นั่นคือภาพรวมของตัวด้านหน้า ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเดี๋ยวจะมีจุดที่ให้ให้สังเกตดูเพิ่มเติม แต่ว่าตอนเนี้ยเนื่องด้วยว่าเป็นเหรียญใช่ไหม สิ่งที่สำคัญอันดับต้นๆที่เราต้องพิจารณานะครับ ก็คือขอบเหรียญ เดี๋ยวผมหยิบมาสักสามเหรียญก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าขอบจะเหมือนกันนะครับ จุดแรกด้านข้างขององค์พระนะครับเนี่ย พอเราจับขึ้นมาเนาะ อยู่ด้านซ้ายของเหรียญนะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นรอยตัดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ จะมีนะครับ แล้วก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้สังเกตไหมครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกันครับ เป็นขีด แต่ตรงนี้จะเป็นเฉียงนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเรามาตีกล้องให้ดูกัน เห็นไหมครับ อันนี้ผมจับเหรียญอาจจะไม่ตรงกันนะ แต่จริงๆมันตรงกันนะครับ เป็นจุด เป็นจุดเดียวกันนั่นแหละนะ แล้วก็มุมนี้ข้างบนเห็นไหม คือเราต้องหมุนนิดนึงนะ เพื่อจะแสงมันกระทบแล้วจะเห็นนะครับ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้จุดจะต้องดูอีกจุดหนึ่งนะ ด้านเดิมนะครับ ด้านเดิม ด้านเดิมตรงเมื่อกี้เนาะ ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหมครับ เราจะขยับขึ้นมาตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวผมให้ดู นี่สังเกตไหมครับ จะมีจุดเว้าลงไปนะครับ เหมือนกันนะ เหมือนกันเห็นไหม ทั้งสามเหรียญเลยนะครับ ก็เหมือนกันนะ ตัวนี้ต้องจำรอยนี้ให้ได้นะครับ สังเกตดีๆ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ หมุนไปอีกฝั่งหนึ่งก็มีเช่นกันนะครับ ด้านซ้ายของเหรียญนะครับ อ่ะ เราพลิกมาฟึบอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับ รอยเนี้ยจะเป็นรอยบากที่เหมือนกันเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยมือผมอาจจะสั่น เดี๋ยวผมขยับให้ดูอย่างนี้ดีกว่า เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย ทั้งสองเหรียญเนี้ย จะเว้าในตำแหน่งที่เหมือนกันเป๊ะเลย ให้ไปสังเกตดู ตรงนี้เป็นจุดสังเกตเพิ่มเติมก็แล้วกันเนาะ ทีนี้มีจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะบอกเพิ่มเติม แต่ว่าเป็นจุดสังเกต เป็นจุดเล็กๆที่น่าสนใจ บางเหรียญอาจจะไม่มีก็ได้ อ่า นั่นคือตรงนี้ครับ แต่ถ้าเหรียญไหนมีนี่ โอ้โห เปอร์เซ็นต์ดีมากเลย ก็คืออยู่ช่วงนี้นะผมชี้ให้ให้ดูก่อนเนาะ ตรงสอเสือตรงสิริจันโทนะ ตรงสอเสือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดนี้นะ ถ้าเอามือจับจะสั่นนะครับ ขนาดไม้จิ้มฟันยังใหญ่เลย ตรงนี้เห็นไหม ตรงสอเสือนะครับ มันจะมีสอเสือจะมีหัว แล้วก็ตรงมีตรง ตรงอีกด้านหนึ่งถูกไหมตรงเนี้ยจะมีเส้นตรงนี้เล็กๆนะครับ ให้ลองสังเกตดู ต้องหมุนแสงดีๆ เห็นไหมครับ นี่นี่ เห็นไหมแวบหนึ่งแวบแวบตรงนี้นะครับ ให้สังเกตจะมีขีด เห็นไหมมีขีดนะ ไม่รู้จะเอ่อไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะครับ แต่พยายามจะหมุนให้เห็นกันแล้วกันเนาะ อืม เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมแสงเนี้ย เนี่ยลองต้องลองหมุนดูนะจะเห็น ถามว่ามีทุกเหรียญไหม ผมว่าถ้าเหรียญไหนมีที่คือโอเคเลย แต่ถ้าไม่มี ก็ต้องไปดูพวกจุดตัดนะครับ แต่ว่าถ้ามีเนี่ยที่ผมมีเนี่ยหลายๆเหรียญนะครับ สังเกตได้สังเกตไหมนี่ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมีมีขีดตรงนี้เหมือนกันเลย อ่าอันนี้ก็เห็นชัดเห็นไหมถ้าเราหมุนแสงดีๆเราจะเห็นชัดเลยนะครับ เนี่ยเราจะเห็นเลยไหม อ่าเห็นเส้นเล็กๆนะครับ ขีดหนึ่งนะ ตรงสอเสือนี้มีทุกอันนะครับ มีหลายๆอันอ่ะอ่าลองดูอีกเหรียญหนึ่งที่เป็นสีนะ นี่ อันนี้ก็มีนะครับ ลองดูดีเห็นไหมเห็นไหม เห็นถ้าเราหมุนดีๆนะครับ เฉียงตะแคงดูนะ พวกนี้ต้องตะแคงดู เพราะว่าแสงมันจะทำให้เกิดเส้นเกิดเงาเห็นชัดนะครับ เห็นไหมตรงนี้เนาะ อ่า จุดนี้คือจุดที่ผมคิดว่า ต่อไปเนี่ย ถ้าใครจะเล่นหานะครับ จุดนี้สำคัญมาก โอเคนะอ่ะให้ดูอีก นี่ เอาอีกเหรียญหนึ่งเห็นไหม ก็มีเห็นไหมครับ เส้นนี้สังเกตดีๆนะครับ นี่คือเส้น ของความแตกต่างเลยเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมมีนะครับตรงนี้ อ่า ให้ดูอีกเหรียญหนึ่ง กี่เหรียญละหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ อันนี้เหรียญที่ห้านะครับ เหรียญที่ห้านะครับ เห็นไหม ดูดีนะครับ มีเหมือนกัน อ่ะ เราหมุนอีกมุมหนึ่ง คือต้องหมุนหลายๆมุมนะครับ ถ้าจะส่องดูนะ เห็นไหมมีเหมือนกันนะครับ แต่ถามว่าถ้าไม่มีล่ะ ถ้าไม่มีก็สรุปไม่ได้นะครับ ว่าเป็นของ เก๊หรือเปล่า เพราะว่าเหรียญนี้ อ่า เห็นไหมนี่เหรียญที่หกนะครับ เหรียญนี้กลับไม่มีนะ เหรียญนี้กลับไม่มีนะครับ สังเกตไหม อ่าลองหมุนดีๆ ไม่มีนะครับ เนี่ย ก็คือบางเหรียญอาจจะไม่ติด แต่ว่าหลักๆ คือเราต้องไปดูที่จุดตัด อ่า ตรงนี้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ตรงใบหูนะ ที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ตรงนี้เห็นไหมสังเกตไหมว่าจะมี จะไม่ชนกัน จะมีช่องนิดนึงนะครับ เป็นบล็อกที่แกะออกมาเนาะ อ่า ก็ให้ไปสังเกตตามนี้ โอเค สรุปนะครับ เหรียญเหนือดวงอันดับแรกเลย ก็คืออยากให้ทุกคนไปบูชาประสบการณ์เยอะมาก และคิดว่าเป็นเหรียญหลักไปเลยอะเหรียญหลักที่คุณจะต้องมีอย่างน้อยๆหนึ่งอันอ่ะสรุปเลยนะที่ดูก็คือความคมชัดอ่ะแน่นอนต้องดูอยู่แล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับ จุดตรงใบหู ล่างสุดจะเป็นช่องนะไม่ชนนะครับแล้วก็ด้านซ้ายของเหรียญนะครับจะมีจุดตัดที่เห็นชัดเจนนะครับสองเส้นแล้วก็ตรงข้างบนนี้ ที่จะเป็นจุดเว้าลงไปแล้วก็คมนิดนึงแล้วก็ฝั่งนี้นะตรงข้างบนก็มีเช่นเดียวกันแล้วเป็นลักษณะเหมือนกันด้วยนะครับเสร็จแล้วก็ด้านหลังถ้าเกิดมีจุดนี้นะในอนาคตนะครับผมมองว่าน่าหยิบจับมาก่อนเลยก็คือจุดตรงสอเสือนี้นะครับเส้นขีดเล็กๆนะอ่าซึ่งทั้งหก ทั้งหกเหรียญนี้นะครับมีแค่เหรียญเดียวที่ไม่มีนะนอกนั้นมีหมดก็ลองไปสังเกตดูถ้าเกิดใครเช่าหาในอนาคตก็อย่าลืมดูนะผมคิดว่า ราคาที่สูงขึ้นความสวยงามความต้องการและผู้คนที่เข้ามาในกลุ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไม่แน่ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเริ่มมีการก๊อปปี้เกิดขึ้นดังนั้นให้สังเกตจุดที่ผมบอกดีๆนะครับถ้าใครสงสัยอะไรก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับตอนนี้กลุ่มของหลวงปู่เนี่ยมีทั้งหมดประมาณ สี่ถึงห้า กลุ่มสามารถไปติดตามได้ทุกกลุ่มนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ